สวัสดีครับ สวัสดีครับหนึ่งคนดูครับ เมื่อนี้มาคุยกับอ้ายอาทนะครับอ้ายอาทพักอยู่ห้องผู้เดียวบ่มีหมู่คุยเลย ผู้ใดอยู่คนเดียวเนาะครับผู้ใดพักอยู่คนเดียวผู้ใดทำงานพักอยู่หออยู่ห้องคนเดียว สามารถแสดงความคิดเห็นนำอ้ายอาทได้เลยครับ สวัสดีครับ หาคนดู สิบห้าคนดูแล้ว ทักทายเด้อครับ สวัสดีครับคนแรกเลย ขอบคุณครับที่แสดงความคิดเห็นนำกัน คือมื้อนี้อยู่ห้องคนเดียว เพิ่งเลิกงานสองทุ่ม ยังบ่อาบน้ำเลย สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าน้องอาร์ตสวัสดีครับ สวัสดีครับ ข้าวยังพี่กินแล้วครับ กินข้าวมาแต่โรงงานพากัน ได้หยังกินกินอยู่โรงงาน เอฟ ซี จากขอนแก่นได้ครับติดตามตลอดขอบคุณหลายๆครับ สวัสดี น้องลา ฮัลโหล เอฟ ซี นนทบุรี เอฟ ซี อาร์ตคนหล่อโอ้ขอบคุณหลายๆครับทำงานอะไรคะ แอดทำงานอยู่บ้านโรงงานน้ำตาลเป็นช่างไฟครับผม ช่างเทคนิค ทำงานรายวันอยู่บ้านครับผมไม่ได้ไปไกล ไปทางไกล ก็เลยมา พักอยู่ห้อง มาพักคนเดียว ส่วนหมู่มาหมู่ก็บ่มาเล่นนำ มันอยากไกลบ้านจักหน่อยเกือบสิบกิโลอะ สวัสดีจ้าอาร์ต มามื้อนี้มาทัก ไลฟ์สดสวัสดีครับ หาเอาเมียมันบ่เหงา จักผู้ใดสิเอาผมนะครับ เอฟ ซี จากอุบล สวัสดีค่ะ น้องหลาจากญี่ปุ่นนะคะ ขอบคุณหลายๆครับ เอฟ ซี จากประเทศนอกด้วย เลิกงานแล้วติ เอฟ ซี หัวหินจ้าเลิกงานแล้วครับ เลิกงานจากเลิกงานสองทุ่ม มากับ ยังบ่อาบน้ำเลย ก็เลยแบบเหงาอยู่ห้องคนเดียวบ่มีคนคุยก็เลยไลฟ์สดคุยกับ เอฟ ซี ทุกคนเลยครับผม ทำไมไม่ไปเที่ยวกับน้องทัก ไปเที่ยวบ่ได้ครับผม ผมคาเฮ็ดงานผมลาบ่ได้ ลาได้สูงสุดสองวัน คันลาเป็นอาทิตย์เขาจะไล่ผมออก <laughs> บ่จวดบ่จ้า มื้อนี้ กินน้ำโค้ก มื้อนี้กินน้ำโค้กก็ดีอย่างหนึ่งครับ ได้พัก พักร่างกายบ่ได้อยู่บ้าน เอฟ ซี ราชบุรีจ้า สวัสดีครับ สวัสดีจ้า เอฟ ซี จากสุรินทร์จ้า สวัสดีครับทุกคนครับ ทำอะไรอยู่ครับพี่ นั่งเล่นเบิ่งทีวีอยู่ห้องครับ ไอ้อาร์ตหน้าตาเหมือนพ่อหนูเลย <laughs> เหมือนแม่นบ่ครับ อาจจะเหมือนคือว่าล่ะเนาะ อืม เป็นจั่งใดเหงาบ่อยู่คนเดียว เหงาเหงาครับ บอกเลยว่าเหงา บ่รู้ว่าจะอยู่บ้านอยู่ห้องได้จักเดือนล่ะ <laughs> ส่วนส่วนนุกเกอร์นุกเกอร์ก็บ่มา ส่วนไอ้ทักไอ้ทักก็ไปเที่ยว ส่วนไอ้ใหม่ไอ้ใหม่จักไปเล่นทางใด ไอ้อาร์ตครับ ดีแล้วจ้าพักตับแล้วพักจักหน่อยครับ ตอนใดสิเอาเมียน้อจั่งบ่เหงา หาอยู่ครับ อ้ายอาร์ตกำลังหาอยู่เด้อ ผมขอถามหน่อยครับ ถามว่าจั่งใดน้อน้องสายซิ่ง มักคำเว้าอ้ายอาร์ต โอ้ ขอบคุณหลายหลายครับ กินข้าวแล้วบ่น้องอาร์ต กินแล้วครับผม อุ้ย กินข้าวอยู่โรงงานประมาณห้าโมงแล้วออกมาสองทุ่มก็เลยอิ่มแล้ว ที่แรกว่าจะไปอาบน้ำมันแน่นท้องอยู่เลยยังบ่ได้อาบน้ำ โอ้ มี เอฟ ซี จากปัตตานี โอ้ อยากไปเล่นปัตตานีเบิ่งจักครั้งแหน่เนาะ ใกล้ใกล้ไปหา เอฟ ซี อ้ายอาร์ต สวัสดีครับ โอ้ เจ็ดสิบคนดูแล้ว เจ็ดสิบสามคนดูแล้ว อ้ายอาร์ตทำงานโรงงานอะไร โรงงานน้ำตาลครับ โรงงานน้ำตาลแถวบ้าน โรงงานอีสาน น้ำตาลอีสาน รู้จักคุณจากคลิปใหม่เล่นโคลนงานบุญ <laughs> อะไรไม่รู้ เลิกติดตาม จะหยอกขำๆกันครับผมกับไอ้ใหม่ เดี๋ยวเล่นขี้ตมนี่สงไอ้บุญบั้งไฟมีอีกครับ จัดขี้ตมกับไอ้ใหม่เลยดวลกันกับไอ้ใหม่เลยสองคน คือได้มาเช่าบ้านเนาะ คือไอ้อาร์ตแต่ก่อนไอ้อาร์ตก็อยู่บ้านเนาะ ตอนนี้พี่สาวเพิ่นก็มีลูกน้อยมา มาอยู่บ้าน เทิงไอ้อาร์ตก็มันหลายคนไอ้อาร์ตก็อยากอยู่แบบส่วนตัวจักหน่อย เทิงหลานน้อยก็อยากไห้อยากหยังจักหน่อย เวลาไอ้อาร์ตกลับบ้านดึกดึกจั่งซี้ เด็กน้อยมันอยากตื่น มันอันนี้ มันเสียงดัง ก็เลยบ่อยากรบกวนหลาน คือตอนกลางคืนผมก็มานอนอยู่นี่ แต่ว่าตอนกลางวันผมทำงานกลางคืนเลิกวันผมก็กลับไปบ้านคือเก่าครับ เพราะว่าไปทำธุระอยู่บ้านคือเก่า ไปช่วยงานอยู่บ้านเหมือนเดิม ดีจ้า ยอดคนติดตามหมื่นซับแล้วดีใจนำ เป็นกำลังใจน้องอาร์ตเด้อ บ้านพี่อาร์ตร้อนเปล่าคะหัวหินร้อน ดีจังอ่านทุกคอมเมนต์เลยครับผม คือบ้านในอาร์ตสี่สิบ สี่สิบเอ็ดองศาครับ เดี๋ยวมีโอกาสว่างๆอาจสิลองแบบอุณหภูมิสี่สิบ สี่สิบเอ็ดองศาที่สามารถต้มมาม่าหรือต้มกาแฟหรือต้มไข่หรือต้มหยังได้บ่จะลองแบบร้อนแบบเบิ่งสีห้องอ้ายอาร์ตแล้วครับผมเข้ามานี่แบบสุดๆนอนอยู่ห้องก็ถอดเสื้อนอนครับ สวัสดีจ้า สู้ๆต่อไปนะอาร์ตสิเป็นกำลังให้ใจให้โอ้ขอบคุณหลายๆครับทำช่อง YouTube ยังไงผมอยากทำช่องหารายได้ มีทำง่ายๆครับ คือไอ้อาร์ตบ่ไอ้อาร์ตนี่อธิบายบ่เก่งเด้อลองไปติดตามเสกสรรปั้นปั้น YouTube คือไอ้อาร์ตก็ศึกษามาแต่อยู่ในหั้นแล้วก็มีมีเพื่อนที่เฮ็ด YouTube มาก่อนล่ะเขาแนะนำให้เป็นตาหนาวเนาะครับบ่หนาวครับร้อนครับเบิ่งสีห้องมันเป็นแบบสีส้มแจ๊ดๆจั่งใดบุนี่เบิ่งห้องห้องบ่มีหยังเลยหรอกครับโล่งเลยอยู่ห้องผู้เดียวเป็นตาเหงาเป็นตาเหงาบอกเลยว่าเหงาเหงาห้องห้องกว้างๆผู้เดียวเดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศโล่งมากเลยครับใครแต่ผมมีแฟนตัวหนึ่งครับไอ้อาจมีแฟนนอนอยู่เคียงข้างครับนี่ครับฮ้อนบ่น้องอาร์ตฮ้อนครับพี่ชอบวันที่น้องอาร์ตส่งน้ำแม่แม่ให้พรลูกแม่บอกอยากได้ลูกสะใภ้แล้วนะแม่เพิ่นจมอยากได้แต่โดนแล้วครับหนูติดตามพี่อาร์ตกับแม่ค่ะแม่หนูทำงานอยู่หัวหินจ้ะแต่เป็นคนร้อยเอ็ดโอ้คนร้อยเอ็ดคนอีสานนำกันอ้ายอาร์ตก็เคยไปเที่ยวหัวหินอยู่ครั้งหนึ่งเป็นห้องเชื่อยังครับสวัสดีน้องอาร์ตสวัสดีครับไม่ชวนเพื่อนมานอนครับคือคือส่วนไผบ่มีผู้ใดมาครับ <laughs> ส่วนเหรอเนี่ยครับแบบนอนผู้เดียวมันเป็นวิววิววิวมากเลยแต่ว่าก็บางที่ก็อยากกลับบ้านแต่ว่ากลับไปกลับไปก็ได้มาอีกคือเก่าก็เลยบ่กลับก็เลยถือโอกาสพักผ่อน เอฟ ซี จากร้อยเอ็ดติดตามตลอดขอบคุณครับอ่าเลิกงานยังน้อยผมเลิกงานแล้วครับแต่หนูเกิดที่หัวหินครับโอ้ยคนหัวหินคนประจวบขี้ขี้ขัน ไม่ไปลาวกับลูกอีสาน ไหมครับ คืออ้ายอาจบ่ได้ไปเด้อครับอ้ายอาจติดงานทำงานอยู่โรงงาน อยากมีโอกาสไปเล่นไปเที่ยวคือกันครับ แต่ว่า คือจั่งแบบเราถิ้มงานบ่ได้ครับ คันถิ้มงานก็คือบ่มีรายได้เข้า คันถิ้มงานนี่คืออ้ายอาจคือจบเลยครับ อย่างน้อยก็พอมีใช้จักหน่อยทำงานมีงานรายวัน ทำงานทุกมื้อเลย นอนคนเดียวผมไม่นอนครับเหงา คือ วันที่สามนะครับบ่ชินกำลังสิเริ่มปรับตัว คืออาทิตย์หนึ่งผมก็ย้านผมก็บ่ชินเลยครับ ลงคลิปบ่อยๆเด้อ เดี๋ยวคนติดตามหลักแสนครับผม คือ อยู่นี่เขาเจ้ามีกล่อง กล่องเน็ต แต่ว่าเขาเจ้าบ่ไปจ่ายค่าเน็ตให้ ผมก็เลยบ่มีเวลาตัดต่อและลงเน็ต เพราะว่า ลงเน็ตมือถือมันช้า กำลังพยายามขอให้เจ้าของหอไปเติมเน็ตให้อยู่ แบบ เขาเจ้าบ่เสียรายเดือนสองสามเดือนแล้วว่าซั้น กินข้าวแล้วบ่กินแล้วครับผม กินข้าวมาแต่โรงงาน งานโรงงานหยังน้อ งานโรงงานน้ำตาลเฮ็ดเป็น เฮ็ดเป็นช่าง ช่างเทคนิค อ้ายอาทคือบ่เอาลูกไผ่ให้แม่ อ้ายอาทหาอยู่ คันหาได้คงสิบ่เหงาปานนี้ครับ คงจะเปิดตัวครับ สิเอามาเฮ็ดอาหารออกช่องอ้ายอาทเลยคันอ้ายอาทได้ หนูฟังอีสานออกค่ะ หนูจะติดตามพี่ตลอด โอ้ ขอบคุณเลยครับ บักไม่สุก บ่ต้องย้านหรอก กราบพระก่อนนอนแล้วก็บ่ต้องย้านครับผม นี่ก็พระก็คุณพ่อคุณแม่คือเก่าครับผม งานอ้ายอาทได้เงินเดือนเท่าใดครับ งานอ้ายอาทได้เงินเป็นรายวันครับผม สามร้อยกว่าบาท เพราะว่าประจำแต่ว่าได้เป็นรายวัน ขอบคุณหนึ่งร้อยคนดูครับ ฝากติดตามน้อง น้องนำ เจ้า ไปทำรายการร่วมคนกาฬสินธุ์ ผมบ่ได้ไปครับผม บ่ได้ไปทำรายการครับ ติดตามตลอดเป็นกำลังใจให้ครับ ขอบคุณหลายๆครับ ไม่มากรุงเทพบ้างเหรอ อ้ายอาทก็อยากไปเที่ยวอยากมีเวลาว่างครับ แต่ว่าไปเที่ยวบ่ได้ครับผม หยุดสูงสุดอ้ายอาร์ตหยุดได้สองวัน คือนอกนั้นก็ลาโดนบ่ได้ สินอนง่ายบ่น้อมื้อนี้ บ่าวอาร์ต เอฟ ซี จากบุรีรัมย์ นอนก็ประมาณสี่ทุ่มครับผม สี่ทุ่มกว่าๆ อ้ายถ้าแม่ถามมื้อใดสิเอาเมียอ้ายสิตอบว่าจั่งใด ผมอ้ายอาร์ตก็เว้าอยู่ว่าหาอยู่ อยากหาคนดีดีมาให้เจ้าอยู่จั่งซี้แหม แม่ แม่เพิ่นก็ว่าย้านอ้ายอาร์ตบ่ได้เมียเนาะ ยี่สิบหกปีว่ะ มา <coughs> มาเป็นลูกเขยยางตลาดก็ได้ดอกน้องอาร์ต โอ้ย สิได้ไปเที่ยวยางตลาดอยู่ดอกซั้นครับ ดีจ้าอาร์ต สวัสดีครับ จากสุราษฎร์ธานี เหนื่อยก็หาอะไรกินนอนหลับพักผ่อน ได้น้ำโค้กครับผม กินน้ำโค้ก แนะนำครับสาวอุบลมีแต่คนงามๆ ยังบ่เคยไปเที่ยวอุบลคือกันครับ คืออยากเคยไปฝึกงานอยู่อยุธยา แล้วฝึกงานอยู่เพชรบุรี แล้วก็ไปเป็นทหารอยู่กรุงเทพ แล้วก็อยู่บ้านเท่านั้นครับผม ส่วนมากไปฝึกงานก็บ่ค่อยได้ออกไปเที่ยวไส แล้วก็ไปเป็นทหารก็บ่ค่อยได้ไปเที่ยวไส ก็เลยบ่ค่อยรู้จักพื้นที่หยังมากมาย มีแฟนแล้วบ่ครับ ยังครับ แม่ชอบดูพี่ทุกคลิปเลย โอ้ ขอบคุณครับ สาวรำวง คือบ่จีบ โอ้ย เขาบ่สินำสาวรำวงตลอด เดี๋ยวย้านเสียงานครับ จัดให้เลาจักคนแหน่ว่าซั้น แล้วนุกเกอร์ล่ะ นุกเกอร์นอนอยู่บ้านครับ นุกเกอร์บ่มา ฮ่าฮ่า มันแนวบ่ล่ะ สวัสดีไอ้อาร์ตลั่นทุ่ง เอฟ ซี ไอ้ทักอินดี้ รักหนูมันมาครับ ครับผม ไอ้อาร์ตจักปีแล้ว ไอ้อาร์ตยี่สิบหกปีครับผม อายุยี่สิบหกปี เอฟ ซี จากประเทศดูไบ โอ้ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี จากต่างประเทศครับผม เอฟ ซี จากต่างประเทศนี่เป็นคนแบบภาคกลางหรืออีสานเนาะครับ มาเป็นเขยทาง อาจจะสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดก็ได้เด้อบ่าวอาร์ต ทหารเก่าตัวนี้ทหารเก่าครับผม ผ่านมาเบิดแล้วครับผม ติดตามทุกคลิปเด้อจ้า ขอบคุณหลายครับ นิสัยดีอยู่ หาบ่ยากดอกครับ คือบางคนก็เหมือนบ่มีเวลาให้เขาก็บ่ค่อยสนใจปานใดเนาะครับ อ้ายอาร์ตบอกเลยอาร์ตบ่ค่อยมีเวลาเฮ็ดงานก็เมื่อยพอแรงแล้วบางเที่ยก็ไปเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังคือเฮ็ดแล้ว อ้ายอาร์ตก็กลับมาก็นอนเลยอย่างเดียว ไอ้ใหม่รสนิยมเด็กน้อย <laughs> ไหมครับ คือทุกคนก็บ่ได้เกี่ยวว่ารสนิยมจั่งใดเนาะครับก็ผู้ใดดีผู้ใดแบบถูกชะตาครับ ก็แล้วแต่ความชอบไผมัน เป็นคนอีสานจ้า อยู่จังหวัดใดน้อครับ เอฟ ซี จากดูไบเป็นคนอีสาน บ่ได้ไปจวดทางไหนบ่น้องอาร์ตบ่ได้ไปจวดทางไหนเลยครับ นอนอยู่บ้าน นอนอยู่ห้องกินน้ำโค้ก คือแอดมาไลฟ์สดมื้อนี้อาจจะบ่เหงาแล้วผมมีกำลังใจขึ้นมาแล้ว อยู่คนเดียวครับ อยู่คนเดียวครับผม ผู้ใดแวะ อยู่ใกล้ๆบ้านก็แวะมาเล่นนำอ้ายอาร์ตได้ผมอยู่คนเดียว อยู่ห้องคนเดียวเลย อาจทำงานอะไร ทำงานเป็นช่างหนองบัวลำภูจ้า เป็นช่างไฟช่างเทคนิคครับผมเฮ็ดได้เบิดซุอย่างเขาใช้อิหยังไป ตั้งแต่มุดท่อจนขึ้นฟ้าครับ อยู่ไสครับ อยู่กาฬสินธุ์อำเภอสามชัยครับผม คือสามชัยนี่มีโรงงานเดียวโรงงานน้ำตาล แล้วก็ แล้วก็แบบเขายากเพราะว่าเพิ่นคนบ่ลาออกก็บ่มีสิทธิ์เข้าครับ ฝันดีจ้าน้องอาร์ตฝันดีครับ ไอ้ใหม่ไปหาบ่าวนิพนธ์แม่นอยู่ครับเห็นไอ้ใหม่ไลฟ์สดอยู่ เดี๋ยวก็มี เอฟ ซี มาจีบใจเย็นๆเนื้อคู่คงจะรับเดินกำลังเดินมาไผนั่งอยู่ข้างหลังล้อเล่นเด้อร้อนกันแล้วครับ มีแต่หมวกกันน็อกครับ คือห้องข้างเขาเจ้าเขาเจ้าคงจะงงว่าผมคุยกับผู้ใด <laughs> ฝันดีบ่าวอาร์ตขอบคุณแปดสิบเจ็ดคนดู คือไอ้อาร์ตก็บ่ค่อยได้ไลฟ์สดเนาะครับโดนโดนคือมื้อนี้อาร์ตบ่บ่มีคลิปแล้วก็เน็ตบ่มีเน็ตช้า นอนก่อนบ่าวอาร์ตฝันดีครับ พี่ชัยรัตน์วันนี้หยุดเลยบ่หยุดครับผมเลิกงานสองทุ่มพรุ่งนี้ก็เข้างานสองโมงเช้าเหมือนเดิม
คนอื่นคงถอยไปแล้วล่ะ
อยู่บ้านหรือไสอาร์ตอยู่ห้องครับ มาเช่าห้อง มาเช่าห้องอยู่คนเดียวไอ้อาร์ตสูบยาบ่ครับไอ้อาร์ตบ่สูบยาครับ เอฟ ซี จากอุบลฝันดีน้องหลาฝันดีครับพี่ เก้าสิบคนดูละ เดี๋ยวอีก สองนาทีอาก็สิขอปิดไลฟ์สดแล้วไอ้อาก็สิไปอาบน้ำซักเสื้อผ้าแล้วก็จะ พักผ่อนนอนแล้วต้องขอบคุณ เอฟ ซี ตั้งเก้าสิบสองคนดู ที่จะมาคุยนำไอ้อาร์ตที่บ่เฮ็ดให้อาร์ตเหงาครับ เฮ็ดให้อาร์ตนอนหลับฝันดีทุกคนก็บอกว่านอนหลับฝันดีขอบคุณหลายๆครับที่ให้กำลังใจ ทุกคนที่เฮ็ดงานทุกคนต่างมีภาระก็ต้องรับผิดชอบภาระหน้าที่เจ้าของเด้อครับ ถ้า บ่เฮ็ดงานก็บ่มีเงินครับ น้องอาร์ตฝันดีเด้อ งูนอนแล้วค่ะฝันดีครับฝันดีอาร์ตฝันดีถ้า เวลงคลิปทุกมือก็พยายามไลฟ์สดเอาครับครับผม ทำงานรปภครับนี่ สู้ๆครับทุก ทุกอาชีพ ทำงานสู้ๆไปครับผม อนาคต อาจจะมีจะรวยคือจั่งเขาเจ้าก็ได้ครับผม มาเที่ยวสุราษฎร์มาน้องอาร์ตครับผมเดี๋ยวผมมีโอกาสต้องว่างจะลางานจักอาทิตย์หนึ่งสิไปตะล่อนคือกันนะครับผม อยู่ผัดกลางคืนครับโอ้ไออาร์ตอยู่กลางวันสวัสดีค่ะไออาร์ตสวัสดีครับพี่ ผมกรีดยางผู้ได้กรีดยางกับสู้ๆเด้อครับ ทุกเมื่อนี้ เกษตรนี่ตกต่ำมากเลยครับเฮ็ดหยังก็ลงทุนไออาร์ตก็ลงทุนไปหลายหมื่นหลายเฮ็ดเกษตรนี่ ผ้าปูงามน้องงามครับเป็นผ้าปูเป็นผ้าปูเขาเจ้ามีให้อยู่ห้อง เดี๋ยวอาก็สิอาบน้ำเสีย ซักเสื้อผ้าแล้วเปื้อน คือนั่นแหละอาบน้ำนี่คือ เปลี่ยนเสื้อทำงานแล้วก็ใส่เสื้อธรรมดามันสกปรก คือเป็นช่างก็ต้องสกปรกจักหน่อยนะครับผม ไอ้อาร์ตอายุจะ อายุเท่าไหร่ยี่สิบหกปีครับทำงาน คุ้มเสื้อครับแม่นครับผม เดี๋ยวอาร์ตขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเด้อครับฝันดีทุกคนครับฝันดีครับห้องใหญ่ดีเนาะห้องใหญ่ครับห้องใหญ่จนเหงามันกว้างมากเลยบ่มีของเฟอร์นิเจอร์หยังมีทีวีกับพัดลมแค่นั้น กับตู้เสื้อผ้า ฝันดีครับฝันดีครับเดี๋ยวไอ้อาร์ตก็จะไปอาบน้ำก่อนเด้อครับฝันดีครับทุกคนครับบ๊ายบายขอบคุณสี่แปดสิบสี่คนดูครับ ฝันดีครับฝันดีครับ